สวัสดีครับ พักกินเที่ยว ผมชลอ ดำนิลผู้ดำเนินรายการ ขณะนี้ผมได้อยู่ที่หมู่ที่ 6 บ้านอู่ตะเภา ตำบลหนองชุมพลเหนืออำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี สถานที่นี้ เป็นที่เปิดเป็นบ่อตกปลาขณะนี้ผมได้อยู่กับท่านเจ้าของแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมนายทิน เปรี้ยวหวานครับประธานสหกรณ์เกษตรเขาย้อยจำกัดนะครับ
อ่า
ตอนนี้ วันนี้เป็นวันเปิดบ่อนะครับ ก็ให้ มีประชาชนมีชาวบ้านมาจากทั่วๆไปนะครับ ก็มาตกนะครับ ตอนนี้ปณิดาฟิชชิ่งพาร์คนะครับ ที่ชื่อนะครับ
อ๋อ ชื่ออะไรครับ
ปณิดา
อ่า
ฟิชชิ่งพาร์ค
อ่าอ่า
ครับที่เรามีชื่อนะครับ
อ่าชื่อ
ก็ตั้งชื่อ
อ่าครับ
ก็คือนี่แหละครับ หนูปณิดานี่แหละครับ หลานก็เลยต้องตั้งชื่อเขาครับ
ปณิดาฟิชชิ่งปลา
ปณิดาฟิชชิ่งพาร์คครับ
อ้าวโอเคตอนนี้วันนี้เราเปิดเป็นวันแรกใช่ไหมครับ
ใช่วันแรกครับ
เนี่ยแล้วตั้งแต่เปิดมานี่ มีผู้เข้า มีมาตลอดเลยใช่ไหมตลอดแล้วกติกาของเรา
มีมาตลอดก็เข้า กติกาก็
ของเราไงครับ
หนึ่งเข้าตกคันเบ็ดละ99 บาท
90 บาทครับ
ครับ99 บาท
แล้วนำปลาออกไปได้สักเท่าไหร่ครับ
นำปลาออกไปได้นี่โลครึ่ง
โลครึ่งใช่ไหมครับ
นะครับ กิโลครึ่งนำปลาออกได้แล้วที่เหลือเราก็ซื้อกลับคืนได้
เออ กิโลละเท่าไหร่ครับซื้อกลับคือ
50 บาท
แล้วถ้าเขาจะซื้อกลับไปบ้านล่ะครับ
60
60นะครับ
ครับครับ
ถ้าซื้อคืนกับเจ้าของบ่อซื้อคืนคือ50 บาท
50 ครับ
แต่ถ้าผู้ที่มาตกปลาจะนำปลาออกไป
นำปลาออก
ก็คือ
60
60 อ๋อโอเคครับโอ้ตัวนี้โอ้ยนี่ครับติดแล้วครับติดแล้วครับติดแล้วครับ
ครับ ครับ ติดแล้วติดแล้วครับครับครับติดนี่กำลังได้เลยครับกำลังได้ครับ
ติดแล้วครับติดแล้วครับ ครับครับ
ได้ครับ
ยกให้ดูนะครับยกให้ดูหน่อยครับ
ยกดูนะครับ
ยกให้ดูหน่อยครับ
ยกเลยครับนี่ ตัวนี้ครับ
เราติดแล้วครับ
ติดแล้ว
ติดแล้วครับติดแล้วครับ
ได้ครับ
เป็นปลาดุกครับ
เป็นปลาดุกครับปลาดุกมีปลาดุกปลานิล
น้ำ ครับ
นะครับ และจะมีปลาช่อนบ้างแต่ปลาช่อนก็จะ
โอ้ ผมช่วยนะครับผมช่วยนะครับ
แหมตัวเหลืองอ๋อยเลยนะนี่นะ
นี่ครับ ค่ะเอา
กำลังกินนะครับ ตัวนี้กำลังกินครับ
อ๋อ เอาโชว์นะครับโชว์นะครับคาดว่าตัวนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับพี่
น่าจะ 7 ขีดได้
นะ โอ้ประมาณ7 ขีดนะ
ประมาณ 7 ขีดครับ
ประมาณ 7 ขีดครับอ๋อ
จะมี 7 ขีดโลหนึ่งโล3 โล4ครับมันมีหลายไซส์ครับมีหลายไซส์
อ๋อ ครับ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 
ตัวเหลืองอ๋อยเลยครับ
ครับ
ลุงวันนี้เขาตกได้ดีมากครับ ได้มาก
ขณะนี้ผมก็ได้มาอยู่กับผู้ที่ชื่นชอบในกีฬาตกปลาท่านหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ผม จ่าใหญ่ครับ
อ๋อจ่าใหญ่
ชื่อใหญ่ครับ
ชื่อจ่าใหญ่
ชอบตกปลาครับ
อ๋อชื่นชอบกีฬาตกปลานี้มากครับแล้วมาจากที่ไหนครับเนี่ย
เยอะมาก ผม มาจากปากท่อครับ
อ๋อมาจากปากท่ออ๋ออำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
ราชบุรี
ซึ่งอยู่กับ ใกล้กับพื้นที่นี้
ครับ
นะครับแล้ว มีใครบอกต่อไหมครับว่าที่นี่เปิดบ่อตกปลา
ได้ข่าวมาจาก พรรคพวกกันที่เขาได้ฟังประชาสัมพันธ์
อ๋อประชาสัมพันธ์นะครับ
เขาได้บอกมาก็ทำเป็นที่สังเกตส่งมาทางไลน์ให้
อ๋อก็เรียกว่า location จะส่งตำแหน่งที่ตั้งมา
ครับ
ทีนี้จะเรียกเข้ามาทีเนี้ยเราเสียค่าใช้จ่ายได้บ้างครับ
ก็ลงทะเบียน99 บาท
อ๋อ99 บาทนะครับ
ครับ
ใน99 บาทเนี่ยเราใช้เบ็ดได้กี่คันครับ
คันเดียวครับ
คันเดียวนะครับอ๋อหนึ่งคันเดียวต่อ หนึ่งคันหนึ่งท่าน 99 บาทครับขณะนี้ผมได้อยู่กับผู้ที่ชื่นชอบในกีฬาตกปลาอีกท่านหนึ่งสวัสดีครับ
หนึ่งท่านครับ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อสุชาติครับ
สุชาตินะครับอยู่ภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ห้วยโลงครับตำบลลงห้วยโลง
อยู่ห้วยโลง ตำบลห้วยโลงอันนี้ของจังหวัดเพชรบุรีแล้วนะ
ครับผม
ห้วยโลงตอนนี้วันนี้มาตกปลานี่ได้กี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ก็ประมาณ5-6 ตัวครับ
5-6 ตัวแล้วชอบกีฬาตกปลาแล้วตกปลามานานยังครับเนี่ย
นานแล้วครับ
นานแล้วนะ
ครับผม
แล้วตกปลานี่เราคิดว่ามันเป็นกีฬาแล้วมันก่อให้เกิดรายได้ไหมครับ
มันก็ก่อให้เกิดรายได้ครับ
ก่อให้เกิดรายได้นะนอกเหนือจากที่เขาวางกติกาไว้แล้วว่าเบ็ด คันละกี่บาทที่เราจะต้องเสียไป
คันละ99 บาทครับ
คันละ99 บาทแต่ว่าถ้าเราตกปลา ได้เยอะแล้วเราก็เจ้าของบอกเขาจะซื้อกลับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้ได้กี่ตัวแล้วครับในวันนี้
ประมาณ6-7 ตัวครับ
ลองโชว์ให้ดูนะครับลองโชว์ให้ดูหน่อยลองโชว์ให้ดูนะครับวันนี้ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับเนี่ยนะครับวันนี้โอ้โหเป็นยังไงครับนี่โอ้โหปลาดุกมีปลาดุกแล้วก็ปลานิลโอ้อันนี้คาดว่าประมาณสักกิโลได้ครับเนี่ย
น่าจะอยู่ประมาณ5-6 โลครับ
โอ้ประมาณไม่ขั้นต่ำก็ประมาณจะ5 โลนะโอเคครับวันนี้คิดว่าคุ้มค่าเหนื่อยไหมครับ
ครับผม ผมครับ
คุ้มนะคุ้มค่าเหนื่อยนะครับโอ้ขอบคุณปล่อยเลยครับเดี๋ยวปลาจะสลบ ครับ โอเค ครับ กีฬาตกปลานะครับนอกจากความสนุกสนานแล้วยังก่อให้เกิดรายได้นะครับตรงนี้สามารถที่จะเรียกว่าถ้าคนมีฝีมือนี่
ครับผม
มีรายได้ไปเลี้ยงครอบครัวด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่มากนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
ตอนนี้ เราได้ก็มาอยู่กับนักกีฬาตกปลาอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นเยาวชน หนูชื่ออะไรครับ
เด็กชายสรวิทย์ ลาภเกิดครับ
เด็กชายอะไรฮะ
สรวิทย์ ลาภเกิดครับ
สวิรัตเกิดครับ
สรวิทย์ ลาภเกิดครับ
สารวิรัตเกิดครับ ตอนนี้ เราอยู่ที่ไหนครับบ้านอยู่ที่ไหนครับ
ตำบลหนองชุมพลเหนือครับ
ตำบลหนองชุมพลเหนือก็อยู่ใกล้ๆบ่อตกปลานี่ใช่ไหมครับ
ครับ
บ่อตกปลาวันนี้เราเข้ามาวันแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อวันนี้เราได้กี่ตัวแล้วครับ
หนึ่งตัวครับ
หนึ่งตัวอ๋อได้แค่หนึ่งตัวคุ้มไหม คุ้มไหมกับปลาหนึ่งตัวเนี่ย กับที่เราจะต้องจ่ายไป99 บาทเนี่ยคุ้มคิดว่าคุ้มไหมวันเนี้ย
ยังครับ
ยังไม่คุ้มนะ แต่เห็นว่าก่อนที่เราจะมาตกปลาเนี่ย เราตกได้อะไร มาถุงหนึ่ง เอ๊ะมันปลาอะไรเอ่ยที่มัน
ปลากระป๋องครับ
โอ้โห ตกปลากระป๋องนะครับ มาถึงปั๊บนี่เจ้าของบ่อเขาแจกปลากระป๋องเลย กี่กระป๋องครับ
สี่กระป๋องครับ
สี่กระป๋องนะเป็นอันว่าเรามาวันนี้ อย่างน้อยเราก็ต้องได้ปลากลับไปแล้ว แต่ไม่ใช่ปลาที่อยู่ในน้ำมันอยู่ในกระป๋องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าปลากระป๋อง วันนี้เราได้สี่กระป๋อง
ครับ
โอ้ เราเสียเงินไป99 บาทเนี่ยนะคิดว่าพอถอนทุนคืนได้นะ
ครับ
โอเค ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ เยาวชนที่ชื่นชอบในกีฬาตกปลามากขอบคุณนะครับ
ครับ
ขณะนี้นะครับ เราได้อยู่กับ นักกีฬาตกปลานักกีฬาตกปลาไม่ใช่เฉพาะสุภาพบุรุษเท่านั้นนะครับท่านนี้เป็นสุภาพสตรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหนึ่งค่ะ
ชื่อหนิงนะครับว่ามาจาก ที่ไหนครับ โอ้ยติดแล้วครับติดแล้วโอ้ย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 ติดแล้วติดแล้วติดแล้วครับโอ้ยปลาดุกด้วยเอาเลยครับตามสบายตามสบายเลยครับต้องใช้อะไรบ้างครับ โอ้ ต้องใช้ที่ตักนะอ๋อครับวันนี้โตได้กี่ตัวแล้วครับเนี่ย
หลายตัวเลย
หลายตัวแล้วนะเอาเห็นไหมครับ นี่ไม่ใช่เฉพาะสุภาพบุรุษนะครับ สุภาพสตรีก็เป็นกีฬาตกปลาได้นะครับ วันนี้ได้หลายตัวแล้วนะ
จ้ะ
คิดว่าคุ้มไหมครับกับที่เราต้องเสียไปคุ้มนะ คุ้มเราเสียไป 99 บาทนะครับ กับปลาที่เราได้ไปนี่ นะครับ เราก็ขายต่อให้เจ้าของบ่อเขานั่นไปใช่ไหม
จ้ะ
โลละ50 บาทใช่ไหมครับ50 บาท ครับ คิดว่าวันนี้เราจะได้ประมาณสักเท่าไหร่เนี่ยตั้งแต่เช้าเย็นๆเนี่ย500พออยู่ไหมครับเนี่ย
อยู่ค่ะ
ได้นะโอ้โห
ได้
เห็นไหมครับ ผู้ที่ชื่นชอบกีฬาตกปลานะครับ ก็ มาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ให้เกิดรายได้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ อะไรครับ
คุณหนิงค่ะ
หนิงนะเอาต้องขอบคุณมากนะครับครับครับ บ่อปลาของที่นี่นะครับ ก็ได้เห็นในรายละเอียดแล้วกติกาต่างๆ ท่านก็ได้รับทราบจากปากของเจ้าของ บ่อปลาเองนะครับ ก็ขอเชิญชวนท่านที่ชื่นชอบในกีฬาตกปลาทุกๆท่านนะครับมาที่บ้านอู่ตะเภาหมู่ที่ 6 ตำบลหนองชุมพลเหนืออำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี วันนี้พักกินเที่ยวต้องขอลาไปก่อนครับ ผมชลอ ดำนิลผู้ดำเนินรายการ สวัสดีครับ